ข้อ 20 นะครับ บอกว่าในการสุ่มหยิบตัวเลข 2 ตัวโดยหยิบทีละตัวแล้วก็ใส่คืนในกล่อง ซึ่งในกล่องเนี่ยมีตัวเลข 0 1 2 3 นะฮะอย่างละตัว บอกว่าถ้าหยิบครั้งที่1นะครับ จะบอกว่าเลขที่หยิบมาในครั้งแรกนั่นนะให้เป็นเลขหลักหน่วย ส่วนครั้งที่2นะฮะหยิบมาเลขอะไรไม่รู้จะเป็นเลขหลักสิบให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้จำนวนเต็มที่เป็นเลข2หลัก คือบางครั้งเนี่ยมันมีโอกาสเกิดเลข1หลักนะฮะก็คือ ครั้งที่2เนี่ยเราหยิบได้เลข0ไง นะฮะสมมุติหยิบมาปุ๊บผลลัพธ์คือ0 1อย่างนี้ไง0 1ก็คือเลขหลักหน่วยก็คือ1นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาหา sample space ก่อนว่ามันมีค่า มีกี่ตัวนะเซตนี้เนี่ย sample space ก็คือเซตของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับก็สมมุติว่าหยิบออกมาได้0 0ใช่ไหม0 1 0 2 0 3นะฮะแล้วก็ไล่ไปสมมุติมี1 0 1 1 1 2 1 3หยิบ2ต่อก็เป็นแล2 0 2 1 2 2 2 3 3บ้างก็เป็น3 0 3 1 3 2 3 3นะครับก็นับซิมีกี่ตัวก็จะได้ว่าจำนวนของ sample space เนี่ยมี16นะครับนับเลยตืดๆๆมี16ตัวจริงๆ ทีนี้ การหาความน่าจะเป็นก็คือจำนวนเหตุการณ์หารด้วยจำนวนของ sample space ตอนนี้มีจำนวน sample space แล้วคือ16ต่อมาก็หาจำนวนของเหตุการณ์ต่อจำนวนเหตุการณ์ก็คือเซต E นะฮะหา E ก่อน E ก็คือเซตของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราสนใจเขาสนใจได้จำนวนเต็มที่เป็นเลข2หลักก็มาดูในบรรดา sample space เนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นเลข2หลัก00ไม่ใช่01ก็ไม่ใช่เพราะ01นี่คือ1หลักเดียว02ก็คือ2หลักเดียวเหมือนกันนะครับ03ไม่ใช่10ใช่เป็นเลข2หลักเห็นไหม10 11 12 13เอาหมดเลย20ก็เอา21ก็2หลัก22 23 30 31 32แล้วก็33นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ E แล้วนะฮะว่าเซต E เนี่ยตามนี้เพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ก็คือ NE ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ นับมีกี่ตัว12ตัวนะครับ อยากจะหาความน่าจะเป็นใช่ไหม PE มีสูตรคืออะไร NE หารด้วย NS แล้วก็จับตั้งหารซะ NE ก็คือหามาแล้วใช่ไหม12นี่ไง12 NS ก็คือ16นะครับคิดเลขออกมา12ส่วน16ก็คือ 0.75 นะฮะเพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลขตอบตัวเลือกที่3นะครับ